สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเสงนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะค่ำคืนนี้เกดมาอัปเดตรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาเมื่อครู่นี้นะ เกดถ่ายคลิปแบบ real ๆแล้วก็ตัดขึ้นช่องให้เลยค่ะพี่ค่ะเผื่อพี่ท่านใดเนาะจากช่องบ้านแดงนะ อยากได้รถสวยๆราคาพิเศษไปใช้งานนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถ Toyota Fortuner นะ วันนี้คลิปนี้นะคะ เกดปล่อยราคาตัดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ขับสี่ด้วยพี่ๆค่ะ ใครสนใจนะคะ ยกหูสายตรงมาหาเกดได้เลย ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เกดย้ำก่อนนะ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้าง แล้วก็ขายตามสภาพไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ แต่ในส่วนของตัวการสปาการล้างเนี่ยเดี๋ยวเกดเก็บรายละเอียดในส่วนของตัวความสะอาดให้นะคะพี่ขาคันนี้ได้เป็นตัวรถปี สองพันห้า เป็นตัวขับสี่ออโต้นะคะ เบื้องต้นคันนี้ที่ต้องเก็บนะพี่พี่ขาคือสีตัวรถคือรอบคันคือหล่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวช่วงล่างหรือว่าในส่วนของตัวแบบว่าระบบเกียร์ระบบเบรกเนี่ยต่างๆของตัว Toyota เขาทนทานอยู่แล้วนะคะ ใช้งานทุกอย่างปกตินะคะพี่พี่ขาอย่างกับตัวกรอบโคมไฟเดี๋ยวเกดล้างขัดสปาอะไรอย่างเงี้ยให้แล้วเรียบร้อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกรอบ ถ้ารถยังอยู่นะ เดี๋ยวเกดให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องก่อนนะคะ ห้องเครื่องพี่พี่ขาบอกเลยว่าคันนี้เจ้าของเก่าพี่เขาเป็นวิศวกรขับเข้าแบบว่าใช้งานประจำเลย แล้วก็ใช้งานทุกวันด้วยนะพี่ๆนะบอกเลยเดินทางต่างจังหวัดเดินทางไกลเนี่ยคือได้เลยพี่ๆค่ะเครื่องยนต์เกตวอร์มเครื่องยนต์คือสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้สักพักนึงนี่เห็นไหมลูกค้าไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวนะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัวรุ่นระบบเบรกแบบนี้เป็น เอ บี เอส แล้วนะคะ เรียบร้อยห้องเครื่องคือเห็นไหมค่าฟงค่าฝุ่นยังอยู่นะคะแผ่นเพจบูทเพจเดิมเล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะเล่มพร้อมชุดโอนพร้อมแบตเตอรี่ทุกอย่างไม่มีปัญหาใดๆนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวล้างให้แบบ detailing เลยล้างแบบฟอกพรมพื้นพรมหลังคาแล้วก็ช่วงล่างห้องเครื่องนะคะใครต้องการคลิปแบบล้างแบบ detailing คันนี้แจ้งเกตหลังบ้านบ้านเขียวได้เดี๋ยวเกตล้างเสร็จเกตอัปเดตคลิปให้นะในสองตัวรถอย่างที่หนูแจ้งเห็นไหมสีตัวรถที่ต้องเก็บแน่ๆสีบางจริงคือบางเลยไม่เหลือสีเดิมเลยพี่ๆค่ะแต่อันนี้คือเอาไปอาบน้ำแล้วก็ในส่วนของตัวเก็บสีให้เนี่ยคือคุ้มแล้วนะคะพี่ๆค่ะเพราะว่าราคาวันนี้คลิปนี้เก็บปล่อยแค่หนึ่งเก้าเก้าใช่ไหมราคาตลาดนะเขาขายกันอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น คือเก็บสีแล้วเราไปเก็บสีเองก็ได้หรือว่าอยากให้เกดช่วยในเรื่องของการประสานงานเรื่องเก็บอู่สีอะไรเงี้ยราคาเต็นท์ราคามันจะถูกกว่าใช่ไหมประสานงานให้ได้เช่นเดียวกันไม่ลูกค้าเดี๋ยวเกดให้ดูในส่วนของตัวภายในนะคะคันนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีเบจเลยเบื้องต้นตัวเบาะไม่น่าเกลียดเลยนะสะอาดเลยนะคะ clean เลยแล้วก็ไม่มีแบบว่ารอยฉีกรอยขาดใดๆเป็นตัวเบาะหนังทุกแถวตอนเลยค่ะพี่พี่ขาในส่วนของตัวโครงสร้างเดี๋ยวเกดให้ดูเนี่ยพวกหัวน็อตด้านข้างประตูต่างๆนะคะก็ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกเนาะรอยแบนอาร์ก็คือเดิมโรงงานนะคะยางขอบประตูก็คือยังแน่นหนาอยู่พี่พี่ขาคันนี้ถือว่าโครงสร้างดีนะใครที่แบบว่าไม่จุกจิกในเรื่องของความสวยงามอยากแบบเนี้ยขับแบบนี้เลยไม่ต้องเก็บอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็ขับได้นะเพราะว่ารถคันนี้เจ้าของเก่าเขาใช้งานปกติภาษีไม่เคยขาดต่อนะตอนนี้นะปัจจุบันอยู่ที่หกสิบเก้าแล้วด้วยนะคะพี่พี่ขารุ่นนี้นะจะมีในส่วนตัว Airbag นี่มี Airbag ให้คู่หน้าแล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยมีการติดตั้งในส่วนตัวจอระบบสัมผัสมาให้นะคะมีจอระบบสัมผัส touch screen นะคะแล้วก็บลูทูธได้ในส่วนตัวฟัง เอ็ม พี สาม ภายในตัวรถเนาะแอร์นะคะเป็นแอร์เดิมโรงงานนะคะเป็นแอร์ระบบออโต้มีปุ่มเปิดปิดนะคะแล้วก็แบบว่าปุ่มเปิดปิดไล่ฟงไล่ฝ้าต่างๆเนี่ยคือมีให้หมดเลยแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะเป็นขั้นบันได มาพร้อมกับตัวเกียร์โฟร์ต่างจังหวัดขึ้นเขาลงห้วยหรือว่าแบบว่าพี่ๆแบบโซนภาคเหนือ หารถไปเข้าสวนเข้าไร่รับส่งคนงานไม่ต้องเก็บสีใช้แบบเนี้ยโคตรที่จะคุ้มพี่พี่ขาแล้วก็พวงมาลัยรุ่นนี้นะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ซึ่งควบคุมกับตัวพวงมาลัยแล้วก็ตัวหน้าจอได้ปกติเห็นไหมอันนี้คือเกจควบคุมนะคะ ควบคุมได้หมดเลย ได้ปกติเลยพี่พี่จ๋าถึงจะเป็นตัวจอเปลี่ยนมาใหม่ แต่ก็ยังควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้ปกตินะป่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะพี่พี่ขาด้านหลังด้านท้ายตัวนี้ตัวนี้จะได้เป็นตัว V เนาะจะมีในส่วนของตัวราวหลังคามาให้ราวหลังคามาให้ซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็มีการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ เซ็นเซอร์ถอยใช้ได้ปกตินะ สองจุดสอง ตำแหน่งแบบนี้นะคะพี่พี่ขาแล้วก็ภายในตัวเบาะอย่างที่เกดบอกได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งหมดเลยสามแถวตอนเบาะอยู่ครบหมดทุกแถวตอนเลยพี่ๆนะคะสวยกริบนะ ถ้าเกิดเอาไปแค่ไปอาบน้ำหรือว่าใครถ้าเกิดหารถเข้าสวนเข้าไร่ไม่ต้องอาบน้ำก็ได้ก็ถือว่าประหยัดไปเยอะอ่ะประหยัดเงินในกระเป๋าหลายหมื่นบาทมากๆพี่ๆค่ะเดี๋ยวมาให้ดูฝั่งขวามือกันบ้างฝั่งนี้พวกหัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะสติกเกอร์บอกลมยางเนี่ยก็ไม่มีละอองสีใดพ่นทับนะคะไล่ขึ้นไปด้านบนเก็บดึงยางของประตูให้ปึ้ง สวยกริปนะคะใครต้องการวันนี้คุณพี่เอาไปเลยหนึ่งเก้าเก้าระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะพี่ขาคันนี้ที่เก็บแบบว่าเชียร์ให้เอาไปเพราะว่าราคามันย่อมเยาแล้วก็ได้เป็นรถปี สองพันห้า กระจกเนี่ย โตโยต้าทุกบานประตูทุกบานหน้าต่างเลยนะพี่นะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะคะใครสนใจนะคะคุณพี่ขาสามารถติดต่อเกตได้เลยราคาใน อี พี นี้นะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเรียวๆเลยนะรถเพิ่งเข้าเมื่อครู่เกตยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาอัปเดตให้พี่ๆพี่ๆได้ดูเนาะเพราะว่าเจ็ดที่นั่งราคาหนึ่งเก้าเก้าไปดูตามตลาดรถนะคะวันทูคงวันทูคาอะไรเงี้ยราคานี้ไม่มีแน่นอนพี่ๆจ๋าใครสนใจยกหูสายตรงมาหาหนูนะที่ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะคะหรือว่าเป็นทาง ไลน์ แอด Official แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะพี่ๆขาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกดด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจค่ะให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ